ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์การบินของญี่ปุ่นและเอเชีย นั่นก็คือ Mitsubishi เอฟ สิบ ห้า เจ ดี เจ Eagle เครื่องบินรบที่ผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์จาก McDonnell Douglas เอฟ สิบห้า ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของกองกำลังป้องกันทางอากาศญี่ปุ่นมานานกว่า สี่ ทศวรรษ ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปเล็กน้อยในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่น หรือ เจ เอ เอส ดี เอฟ กำลังมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่เพื่อแทนที่ เอฟ สิบ ซี เจ และ เอฟ สี่ อี เจ ที่เริ่มล้าสมัยแล้วญี่ปุ่นต้องการเครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียง ความสามารถในการครองอากาศและระบบอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น หลังจากการเจรจากับสหรัฐอเมริกา ก็ได้ข้อสรุปว่า เอฟ สิบห้า Eagle คือเครื่องบินที่ตอบโจทย์มากที่สุด และในที่สุด Mitsubishi Heavy Industry ก็ได้รับสิทธิ์ในการผลิต เอฟ สิบห้า ภายใต้ชื่อ Mitsubishi เอฟ สิบ ห้า เจ สำหรับรุ่นที่นั่งเดี่ยวและ เอฟ สิบ ห้า ดี เจ สำหรับรุ่น สอง ที่นั่ง มาดูกันที่ภายนอกของเครื่องบินกันก่อน Mitsubishi เอฟ สิบ ห้า เจ ยังคงรูปลักษณ์ดุดันและทรงพลังของ เอฟ สิบห้า ดั้งเดิมไว้ได้อย่างครบถ้วนโครงสร้างของมันถูกออกแบบมาเพื่อการครองอากาศโดยเฉพาะ มีปีกแบบมิดเมาส์ที่ค่อนข้างใหญ่ให้แรงยกสูงและช่วยให้การควบคุมที่มั่นคงในความเร็วสูง บริเวณหัวเครื่องบินมีเรดาร์ขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขององค์การตรวจจับศัตรูในระยะไกล นอกจากนี้เครื่องบินยังมีช่องอากาศคู่ด้านข้างที่สามารถปรับมุมได้ เพื่อให้การไหลเวียนอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพที่สุดแม้ในขณะทำความเร็วเหนือเสียง เมื่อมองจากด้านหลังจะเห็นเครื่องยนต์แบบคู่ที่ทรงพลังซึ่งเป็น Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย รุ่นที่ประกอบในญี่ปุ่นโดย ไอ เอช ไอ ให้กำลังมหาศาลที่ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถไต่ระดับและทำความเร็วได้อย่างน่าทึ่ง ลักษณะการออกแบบของหางดิ่งคู่ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพในทุกมุมการบิน และยังทำให้เครื่องบินดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในด้านของห้องนักบิน Mitsubishi เอฟ สิบ ห้า เจ ดี เจ ได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับการใช้งานระยะยาว นักบินจะพบกับห้องนักบินที่กว้างขวางพอสมควรสำหรับเครื่องบินรบยุคเดียวกัน โดยรุ่น เอฟ สิบ ห้า ดี เจ ซึ่งเป็นรุ่น สอง ที่นั่งมักจะถูกใช้สำหรับการฝึกและบางภารกิจที่ต้องการเจ้าหน้าที่อาวุธเพิ่มเติม ภายในห้องนักบินมีจอแสดงผลหลายตัว ทั้งแบบอนาล็อกและดิจิทัลในรุ่นแรกเริ่ม ก่อนที่จะได้รับการอัปเกรดในภายหลังเป็นจอ เอ็ม เอฟ ดี ที่ล้ำสมัยมากขึ้น ระบบควบคุมการบินของ เอฟ สิบ ห้า เจ เป็นแบบดั้งเดิมที่มีคันบังคับและแผงควบคุมขนาดใหญ่ ทำให้นักบินสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพการรบที่ตึงเครียดที่นั่งนักบินเป็นแบบมาร์ตินเบเกอร์ที่ช่วยให้การดีดตัวออกปลอดภัยในทุกระดับความสูง ความสะดวกสบายก็ถูกคำนึงถึงเช่นกันเพราะนักบินอาจต้องอยู่บนเครื่องบินนานหลายชั่วโมงในภารกิจระยะไกล เมื่อพูดถึงสมรรถนะ เอฟ สิบ ห้า เจ ดี เจ เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีขีดความสามารถสูงที่สุดในภูมิภาค ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่แมค สองจุดห้า หรือประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถไต่ระดับได้อย่างรวดเร็วด้วยอัตราการไต่กว่า ห้าหมื่น ฟุตต่อนาทีเพดานบินสูงสุดเกือบ สองหมื่น เมตรทำให้มันสามารถปฏิบัติการเหนือคู่แข่งได้อย่างชัดเจน รัศมีการรบของ เอฟ สิบห้า เจ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการบรรทุกอาวุธและถังเชื้อเพลิงเสริม ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปกป้องน่านฟ้าและทำภารกิจสกัดกั้นในทะเลญี่ปุ่นหรือแถบเอเชียตะวันออก ในด้านอาวุธ เอฟ สิบห้า เจ ติดตั้งปืนอากาศ เอ็ม หกสิบเอ็น เอ หนึ่ง วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกระสุนมากกว่า เก้าร้อย นัดสามารถใช้ยิงโจมตีในระยะใกล้ได้อย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศหลายชนิด เช่น เอ็ม เจ็ด Sparrow เอ็ม เก้า Sidewinder และในรุ่นอัปเกรดยังสามารถใช้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ได้อีกด้วยอาวุธเหล่านี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถต่อสู้ได้ทั้งในระยะประชิดและระยะไกลอย่างมีประสิทธิภาพ ญี่ปุ่นยังได้พัฒนาการอัปเกรด เอฟ สิบห้า เจ ในหลายช่วงเวลาเช่นการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยขึ้น และการรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่ผลิตภายในประเทศ สิ่งเหล่านี้ช่วยยืดอายุการใช้งานและเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินให้สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบยุคใหม่ได้ ในด้านราคานั้นต้องบอกว่าไม่ถูกเลย Mitsubishi เอฟ สิบห้า เจ แต่ละลำมีราคาสูงกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ผลิต ซึ่งหากปรับค่าเงินตามปัจจุบันก็อาจแตะไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดและระบบที่ติดตั้งเพิ่มเติม สำหรับรุ่นอัปเกรดล่าสุดที่เรียกว่า เอฟ สิบห้า เจ เอส ไอ หรือ เอฟ สิบห้า Japan Super Interceptor มีการประมาณว่าค่าต่อเครื่องอาจสูงเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งสะท้อนถึงต้นทุนในการคงความเป็นเลิศด้านการป้องกันประเทศ เมื่อมองในภาพรวม Mitsubishi เอฟ สิบห้า เจ ดี เจ Eagle ถือเป็นเครื่องบินรบที่มีความสมดุลระหว่างพลัง ความเร็วความคล่องแคล่วและเทคโนโลยีแม้จะถูกพัฒนามาจากแบบแปลนของสหรัฐอเมริกา แต่การผลิตและการบำรุงรักษาโดยญี่ปุ่นทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีเอกลักษณ์และคุณค่าทางยุทธศาสตร์ที่สูงมาก ไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการป้องกันน่านฟ้า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางทหารระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาด้วย และนั่นคือรีวิวเชิงลึกของ Mitsubishi เอฟ สิบห้า เจ ดี เจ Eagle เครื่องบินขับไล่ที่ยังคงเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศญี่ปุ่นมานานหลายทศวรรษ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องบินรบลำต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า